เรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ครับพลังงานสะอาดนะครับซึ่งทุกวันนี้พวกเราก็มักจะนึกถึงเรื่องของ อี วี ใช่ไหมครับเรื่องของเทคโนโลยีด้านแบตเตอรี่ครับว่าทำยังไงรถยนต์ถึงจะมีแบตเตอรี่แล้วก็วิ่งได้แต่มันยังมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งครับซึ่งจริงทุกคนก็ได้ยินมานานแล้วแต่กำลังสงสัยว่ามันจะมาจริงเมื่อไหร่อย่างไรก็คือเรื่องของพลังงานไฮโดรเจนครับต้องบอกว่าวันนี้มันมาแล้วจริงๆครับข่าวนี้มาจากที่เกาหลีครับบริษัทรถยนต์เกาหลีที่พวกเรารู้จักกันดีครับ Hyundai นั่นเองเนี่ยได้ส่งมอบรถบรรทุกนะครับอันนี้เป็นรถบรรทุกเลยใช้พลังงานไฮโดรเจนครับโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลแล้วก็ส่งมอบจำนวน ยี่สิบเจ็ด คัน และไม่ได้ใช้ในประเทศนะครับส่งให้กับ เจ็ด บริษัทในประเทศเยอรมนีครับ รถยนต์เหล่านี้ก็จะถูกนำไปใช้งานนะครับด้านการโลจิสติกการค้าการขนส่งต่างๆครับรถบรรทุกของ Hyundai นี้ครับใช้พลังงานประเภท XCIENT Fuel Cell ครับมันสามารถที่จะสร้างพลังงานสะอาดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ครับในการวิ่งแต่ละเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเดินทางได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรครับและในการประจุพลังหรือว่าการชาร์จพลังแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาสั้นมากครับแค่ แปดถึงสิบสอง นาทีเท่านั้นเองครับ สำหรับเรื่องของ รถบรรทุกที่ใช้ไฮโดรเจนนี้นะครับทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์เองนะครับก็มีการรับเอารถของ Hyundai เนี่ยไปใช้แล้วนะครับแล้วก็วิ่งบนท้องถนนแล้วจริงครับจำนวน สี่สิบเจ็ด คันครับแล้วก็วางแผนว่าจะนำเอารถบรรทุกพลังงานไฮโดรเจนของ Hyundai มาวิ่งทดแทนของเดิมเนี่ยคิดเป็นการใช้งานเนี่ยเขาคิดเป็นระยะทางครับประมาณ สี่ ล้านกิโลเมตรครับผมก็จะเป็นสิ่งที่ทางสวิตเซอร์แลนด์ต้องการที่จะให้มันครอบคลุมครับทีนี้เรื่องของไฮโดรเจนเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับตัวถังของรถ ไฮโดรเจนของ Hyundai อันนี้เนี่ย เป็นตัวถังเก็บไฮโดรเจนที่สามารถป้องกันกระสุนได้ครับเป็น bulletproof ครับแล้วก็มีระบบการป้องกันการรั่วไหลของก๊าซนะครับป้องกันการถูกเจาะครับใช้ระบบ เอ ดี เอ เอส ครับหรือว่า Advanced Driver Assistance System ครับเป็นส่วนที่เข้ามาช่วยครับในเรื่องของการขับขี่ของผู้ที่เป็นนักขับนะครับเป็นพนักงานขับนั่นเองครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเรื่องของความปลอดภัยตัวถังไฮโดรเจนนะครับเรื่องของการสนับสนุนการขับขี่มันจะทำให้การใช้รถบรรทุกพลังงานไฮโดรเจนมันมีความปลอดภัยมากขึ้นในระดับสูงครับและแน่นอนก็คือมันเป็นมิตรแต่สิ่งแวดล้อมครับก็จะช่วยลดมลภาวะต่างๆได้อย่างดีครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับพลังงานทางเลือกที่ วันนี้ผมอาจจะต้องบอกว่ามันยังไม่ถึงจุดอิ่มตัวของแต่ละเทคโนโลยีนะครับเรายังมีพลังงานด้านอื่นๆเชื้อเพลิงหมุนเวียนไฟฟ้าอีกมากมายนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนเนี่ยการพยายามที่พัฒนามันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เกิดการแข่งขันนะครับแล้วก็ทำให้อีกเทคโนโลยีเนี่ยพยายามจะพัฒนาเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นเดียวกันครับก็ไม่แน่นะครับวันข้างหน้าเราอาจจะเริ่มได้เห็นรถยนต์นะครับพลังงานที่เป็น fuel cell นะครับเป็นไฮโดรเจนวิ่งในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันครับผมก็ทำให้เรามีควันพิษน้อยลงนะครับ